สิบสี่ถ้าหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง x ลบ y เท่ากับสองสี่สามและอะไรเนี่ยสองกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่แล้ว y มีค่าเท่ากับข้อใด
หนึ่งส่วนสามทั้งหมด นี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสาม นี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง x ลบ y ก็เท่ากับสองสี่สาม เพราะนั้นก็เอาสามไปหารก็จะได้เป็น สองสี่สาม ก็ สามแปดยี่สิบสี่สามหนึ่งสาม เป็นสามคูณแปดสิบเอ็ด เพราะนั้นแปดสิบเอ็ดก็คือสามกำลังสี่คูณอีกสามก็เป็นสามกำลังห้าก็เท่ากับสามกำลังห้า เพราะนั้นก็ย้ายนี่มาหนึ่งส่วนสามก็ย้ายเป็นสาม สามส่วนหนึ่งเลขชี้กำลังก็เปลี่ยนจากลบเป็นบวกก็เป็นลบแล้วก็ x ลบ y อย่างนี้ ก็เท่ากับสามกำลังห้า หนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งเพราะนั้นก็เป็น เพราะนั้นลบในวงเล็บ x ลบ y ก็ต้องเท่ากับห้า นะเพราะนั้น x ลบ y ก็ต้องเท่ากับลบห้า ก็เป็นสมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่งเขาบอกว่าสองกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ สองกำลัง x ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่คือหนึ่งส่วนสองกำลังสอง ก็ย้ายเป็นสองขึ้นไปก็เป็นสองกำลังลบสองก็เป็นสองกำลัง x เพราะนั้น x ก็เป็นลบสอง เพราะนั้นในนี้ x เป็นลบสอง y ก็ต้องเป็นสามเพราะว่า ลบสองลบอะไรได้ลบห้าเพราะนั้นลบสองก็ต้องลบอ่าลบด้วยสามเพราะนั้น y ก็เป็นสาม ถามว่า แล้ว y มีค่าเท่าใด y ก็ตอบสามมีค่าเป็นสามตอบ